They will cower.
30 seconds left.
โอ้1 vs 5
Three soul. Planted. Nothing.
One enemy remaining.
โอ้ easy 8
Blind fools.
โอ้ใจเต้นตึกตักมาก เหี้ย1-5คัดไปดิ1รุม5ครับ เอ
ไม่มี โอเคมีแล้วมีแล้ว
Insane.
พี่
มาเอสมาเอส
Spike down A.
มาเอสมาเอส
One enemy remaining.
ตอนนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้น่าจะเบลอะนั่งไงนั่งไงยิงสแปมได้สแปมได้ ผมเล่นให้อยู่นะพี่ไม่พร้อมผมฆ่าได้ Don't kill him bro Don't kill him. มันยังอยู่บนนั้นพี่สแปมได้สแปมได้ เอาได้เอาได้
แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย อะไรมันจะยิงยากขนาดนั้นน่ะ
I told you bro he's fucking hacking.
โอเมนมาบี
Found the spot. Get out of my way.
เอา สวยพี่
Watch out. Here we go.
มาเลยก็ได้นะพี่
Shocking.
Get back ทำไม
That's three.
พี่เอ็ดป่ะ
One enemy remaining.
เอ็ด
ช็อตหัวไปดิไอ้เหี้ย
เจาะวอลให้
เซนไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
You need to suffer.
เซนไปหลัง
โอ้
โอดินหลัง
เข้าไปเลยเข้าไปเลย เสียงลมใครวะน่ะ
ขอโทษขอโทษ
อย่างโฟโฟ ถอยถอยถอยเล่นหน้าซ้ายเลย
เลน่าชอบขึ้น
See nothing.
เดดบิวใคร
เรา
อาจจะแฟงก็ได้เลน่า
แฟง
แฟงแน่นอนแม่งแฟงตลอดเลย
One enemy remaining.
เฮ้ยเอฟเก็บเอ็ดป่ะ
เอ็ดไป
หาข่าว
พี่ไม่เห็น Chamber
ก็ไม่เห็นเอฟเปล่า
อ๋อ เอ้ยไม่ใช่นั่นแหละ
ล่าสุดเห็นมันอยู่ yellow ไม่รู้ว่าไปไหน เดี๋ยวพี่เล่นเอง เข้าไปครบ spike ไว้เดี๋ยวพี่เล่นเอง
ไปไหนแล้วไม่รู้
พี่ไม่ได้เอ็ดนะไม่ทันนะโอเค
สองรอบในแมตช์เดียว
โอ้
คนอะไรมันเท่ขนาดนี้วะเฮ้ยเนี่ยอย่างเฮ้ยแหลกแหลกไอ้เหี้ยแหลก
ถูกเปล่าอุ้ยไม่ซิกแซก
ถอยมาถอยมาดูตัวเอง
เกินปุยเกินปุยมุ้ย
Last player standing.
โอ้โห จะเอ็ดพี่
Down B.
Blind.
One enemy remaining.
Easy ace ไอ้เหี้ยเอ้ยมาดิเกินปุยมุยเกินปุยมุยฮัลโหล TikTok อุ้ยตาอุ้ย
Last player standing.
แล้วแกคิงเราทำไม
First impression มันมองอะไรไม่เห็นมันแสบตาไปหมดแล้ว
แล้วไม่เห็นแล้ว
Three for me.
เอ็ดเลยเอ็ดเลย
โอ้มันเฝ้า spike ตัวหนึ่ง
ไปถึงโรคเอดส์นะอ๋อใช่
โคตรเข่าเมื่อกี้
ขาวหมดเลยเหรอขาวหน้าตัวเองด้วยเหรอ
ใช่ผมข่าวหน้าผมด้วยแต่ว่าคุณไม่ยิงผม
ไม่รู้โดนไปเท่าไหร่นะแต่ก็ว่าน่าจะจี๊ดอยู่อะ
เจ็ดก่อแตกก่อแตก
กระลาดแน่เลย หรือไม่ก็ตรงเนี้ย
สุดท้ายอ่ะเห็นผมมา
30 seconds left.
ใช่ฉัน
นั่นไงอยู่มุมนั้นอะ
One enemy remaining.
เฮ้ย เรียบร้อย easy ace ว่ะ
โคตรตุงโคตรตุง
เปิดไหม
ออฟไหม
ปิดอย่างนั้นนะมันจะได้ไม่เห็น
Here.
ในไซส์หมดเลย
Spike planted. One enemy remaining.
Satchel out. Satchel out.
เป็น สกายมาบีนะ
Get out of here.
เอามาเยี่ยมึงขึ้นหัวกูได้เหรอ โอ้เออ
I've got your trail. Need help.
อันตีบีพี่
Satchel out.
กว่าจะมาช้ามา เอ็ดเค
Spike down A. One enemy remaining.
โป้ง บักกี้ระยะนัก100 เมตร
Okay, take a break,
ปืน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  ไปทางนั้นแหละพี่ไปทางนั้นแหละ
One down. Go get him. You will not kill my ally. Here comes the party.
โอ้เรียบเรียบฟิบเรียบ
ขอเก็บ ace หน่อย ขอเก็บ ace หน่อย ปล่อยมันเข้ามา ปล่อยมันเข้ามา ปล่อยมันเข้ามา
Scanning ahead.
Welcome to my
โอ้โหเนี่ยพี่เข้าไปเก็บเอสในบ่อพิษแหละ
Spike planted.
อะไรวะนะเอ้ย หมายเอสอะ
ขอ ace
หมายเอสหมายเอสชัวร์
One enemy remaining.
เห็นแล้ว ace พี่ พี่
สิคะ
เยี่ย
ยอดยี่
เฮ้ย อย่าให้ผมเหลือคนสุดท้าย
Last player standing.
อ๋อ ฉันอีกแล้ว
Planted.
โอ้แบบผมมองอะไรไม่เห็นเลยอะ
Flawless น้องเทคเตอร์ ฝากความหวังไว้ที่ลูกนะ
ผมว่าเขาน่าจะมาทางทีนะ
เดี๋ยวเจอจิตวิทยา มันจะลงมาหาผม 1 ถึง 2 ตัวเนี่ยหรอมั้ง แต่ผมจะไม่ใช้ ulti นะครับ ผมจะยอมตายเพื่อแลกกับ 2 ตัว ปืน 2 กระบอกก็น่าจะคุ้มอยู่ มาทางแคทวอล์ก1ตัว ชิบหายแล้ว มา มา
มีตัว
One enemy remaining.
เฮ้ย
ไปแล้ว ขอ ace
ทำไมคิวพี่มันเป็น4แล้วก็3อ่ะพี่เห็นปะ
ace ace ของฉัน ไม่ มีดเหรอ เฮ้ย ใจเย็น เดี๋ยวโดนพลิกนะ
เอามีดแหละพี่อยากเล่นว่ะ
ขายของขายของ YouTube Baby
เฮ้ยผมเขียนถูกป่าวะ
Vampire Thai Life now not knife his life เอ้า ใครกันเนาะมีดก็มีดเดี๋ยวปอน พี่ไม่ขัดนะปอน
มีดเหรอ
ตาดาดาดัน ตาดันตาดาตาดาดาตาดาดาดันตาดาดาดา
อาอลิส
ตาดาดาดันโอเมนยังไม่รู้ โอเมนยังไม่รู้ ตาดาดาดันตาดันตาดาตาดาอย่ายิงมันอย่ายิงมันนะ
One enemy remaining.
คนที่ วางไว้ก่อน
Spike down A.
เกินเข้าไปอย่างนั้น
ต้องการฮิวว่ะ
เฮ้ยพี่เอเลย วิ่งมา
One enemy remaining.
ขอเอส
โอ้ยเอ
โตรนโตรน ให้มันได้อย่างนี้บ้างโอ้โห เรามีมาเอว่ะ
Stay down.
หัวแตก
One enemy remaining.
พี่เล่นกับมันเล่นกับมันเล่นมีด
ช็อตนี้สวยจัดช็อตนี้สวยจัด
สวยเกิน แฟดหน่อย
Spike down A. One enemy remaining.
S
หมอฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนเหลือ2 HP เออเอาให้เต็ม100ไปเลย เฮ้ยอยู่นี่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 
ซ้ายซ้ายซ้าย
เดี๋ยวพี่
ซ้ายตรงนี้
โอ้ยโอ้ยขอ
ห่วยก็บอกว่าซ้าย
เฮ้ยโอเปอเรเตลว่ะ ถือมีดถือมีดไปถือมีดไปถือมีดไปมันโอเปอเรเตล ถือมีดไปทุกคนมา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 ผจญไฟผจญไฟไปด้วยกันไปด้วยกันถือมีดไป ถือมีดไป เฮ้ยอยู่ไหนเนื้อยาเอ็ดผม
แล้วเจ็บแล้ว ห่วยเอ็ดสัตว์ไม่คุ้มหรอก
เฮ้ย
จัดจัดจัด
ไอ้เหี้ยเป็นเอ็ด เอ
อ่ะ ไม่เป็นไรกันไว้ก่อน ไอ้พวกนี้มันเถื่อน
โว้ขอเอ็ดนะ
I've got your trail.
โว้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 
เฮ้ยเมื่อกี้มันยิงมาจากมิดปะ
หิวหน่อยหิวหน่อยหิวหน่อย
ผมปะ
เอ็ดปะ
I need ace เอทของเธอ จอบไปเลย
ตัวเตะอีกแกไอ้เหี้ย
แสดงว่าไปละ
วิ่งมาแล้วทันชิบหาย
เ
เอ้า
เชมเบอร์อยู่กลาง
บี 3 2กดนาโนสว่าง
กูต้อง
กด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  อย่าฆ่ามัน
กดไม่ได้ไกลไปไกลไปมันไกลเกินไปก็กดธนาโซไม่ได้
ได้
มันกดได้ทุกระยะ
ทำไมผมไม่ถึงอ๋อในโดนสวอมแต่มันไม่นี่นี่
One enemy remaining.
มาเอ
เอส
Cutting their vision.
เอาเขาหาว่าเราเสมอซะแล้ว เศษมันล่อให้หน่อยดิ
ไม่กี่ผมเห็นหัว
yellow อะ เอ้ยอยู่นี่
Last player standing.
แต่
เฮ้ย สวยมา
เรียบร้อย
กลัวแพ้จนถึงขั้นต้องคิดขวา
เอส
หนังมีไหมทุกท่าน อยู่นี่วะ
เดี๋ยวนะถ้าจำไม่ผิดไลออนมันปั๊มให้คลิกขวา ถ้าโดน3นัดอาจจะเป็น100แต่เฮียนี่โดน150เฮียเลยเนี่ยไลออนลำเอียง
Three. No charges left.
มีด
เจ็ดอยู่นี่
นั่นยังไม่แพ้น้ำมันไปเองไม่ใช่เหรอ
มันเป็นคน rotate ปลอมมั้ง
ซ้ายซ้าย
30 seconds left.
ไปวางเอ เจ็ดอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
วางเลยว่ะ
เอามันคลิกขวาจริงเหรอมันคลิกซ้ายนี่ พี่เห็นมันเขียวหยดหรือเกมบั๊กเหรอ
มันคลิกขวาใส่ผม
อ๋อเหรอไม่วางด้วย
Seconds left.
ไอ้บ้าบอเอ้ย
เอา
อ้อวางแล้วสวย
วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
จะได้เพิ่มโอกาสในการเก็บเอทเว้ย
Spike planted.
เฮ้ย
One enemy remaining.
ตัวเดียวตัวสุดท้ายเฟก
เอ้า
เมน
มือไปโดน
เอาชิบหายละเฟก
ตัวนี้กากไม่ต้องกลัว แต่อย่าประมาท
ไม่มา
เอ้า
ไม่เอา ไม่เอะไม่ให้เอะแน่เลย
โดนล้าลาแล้วนะเฮ้ย
ไม่วอ
แก
เอาเอะให้ได้เฮ้ยเฮ้ยทีม
โอเคไม่ให้แล้วของมัน
Is nothing.
ไอ้แค่มีอันตีด้วยนะ
Easy.
เซเอาโซเดตอะ
มันกากก็บอกอยู่
ของข้าหมดเลย
Spike down mid.
Nightmares reloading. Watch out! You will not kill my ally.
อุ้ย
Bomb buddy out. Dropped.
อ๋อ เว้ย ฮะ ฮะ อ๋อ ฮะ ฮะ
Spike planted.
Yeah, bro, what happened?
One enemy remaining.
Four. Satchel out.
Yes. Wait, what? What happened? What's going on?
Ah, shame. Go get it.
Hey, go ahead, go ahead, go ahead.
Ooh.
One enemy remaining.
For me. Okay, done.
I don't do anything.
Oh my god.
In hall, in hall, let's go, Reyna.
ใส่ OP
One flanking.
Last player standing.
I'm rotating.
Spike planted. Au revoir, frérot.
หัวแตก
One enemy remaining.
That's three. How do I get away with this?
ไปยึดห้องน้ำก่อน เฮ้ยยึดหมดแล้วโว้ย
มีจัดตรงนั้นด้วย
เฮ้ยเดินมาเต็มเลยเดินมาเต็มเลย
แฟง
ไอ้ปูมาปูมาแฟงแฟง
เอ็ดไป
One
เอ็ดไปเอ็ดไป
Flawless.
เอ้า
เอาเรียบร้อย
เอ็ด จบแล้วเอ็ดเนี่ย